วันนี้สิเอาอีกเนาะปู่เนาะ
เอาอีกบ่นะ
เอาอีกแล้วปู่
มันใช่บ่เนาะบ่อยู่
เบิดแล้วปู่
มันคือไทยเปียงแท้
นั่นแหละมันก็เลยต้องถืกอีก สามโตอีก
ใส่ก้อนใส่ก้อนใหญ่เด้อปู่
แม่นปู่
นั่นล่ะ
เอาอีกปังๆอีกสิได้กรีดอีก
ปู่ได้ยินเสียงกรี๊ดบ่ว่าสิพากันกรี๊ดน่ะกรี๊ดดังบ่ล่ะ
โอ้จนหูตาแตก
<laughs> จนหูแตก
เรียน
เขียน
ได้ อืม นั่นนี่ว่าหูจุแตก
เขียนบ่ล่ะ
แม่นปู่
แล้วนี่ก็นี่เห็นไหม ถ้า
สองมันสวยเนาะปู่เนาะ
มันช่วยแต่นี่มันห้ามกันตัวตาบ่เนียมเว้ยนี่ มัน
ได้แล้วปู่
เดี๋ยววันนี้ที่ถามอีกเดี๋ยวทีนี้เด้อ เอาเดี๋ยวงามๆกันนั่นนี่ อีนางหน่อยมันมีตาอัน
เบิ่งแม่ผู้เขียน
อันนี้อีหยัง
เก้าจ้ะ
เก้า
อันนี้หยัง
ห้า
นี่นะ
ศูนย์
อันนี้
สี่
5 0นี่9อันนี้1อันนี้9อันนี้5อันนี้0
ค่ะปู่
แล้วอันนี้4
สี่
อันเอา หนึ่ง
เอาหนึ่งตั้งบ่ปู่
เอาหนึ่งตัก แล้วเอาก็
เก้า
เก้าลูก
คือตัวจ่อยที่อีนางน้อยมันก็แพ้เขาฉันตัว
เอาลายใหญ่เขียน
เออ ที่นี่ก็ใช่ของกูเปิดบ่มีเขียนแล้วบ่ได้
อย่าเอาลายน้อย คือบ่เขียนลายใหญ่
ตัวจ่อยมันก็แพ้เขาหั่นตัวแม่นบ่อีนางงาม
แม่นปู่
เออ
เขียนตัวใหญ่ๆอ้วนๆเขาจังเตะตาเขาแล้วเนาะ
เยอะ
เอองามขีด เออเขียนคือลายขีด
ที่นี่ อีหยัง อีนี่ เด็กอ่ะ
ห้า
นั่นล่ะเออเขียนจังซั่นล่ะมันจังไงเอา
ที่นี่ก็
เป็นไง
เด็กหก
เลขหก
ได้ไหมเด็กหนัง
เลขศูนย์ปู่
เอาเด็กทุนบอกมึงเท่ามา
เอาหยังล่ะปู่
เอายังล่ะบัดนี้ปู่
หึ
เอายังล่ะบัดนี้
ให้ปู่เอาดีดีเด้อเอาตรงตรงเด้อ
เออ
เขาสิสับสนเด้
<laughs> นั่นปู่มันสิเถียงเอาเลยเด้นี่เอาตรงๆเด้ออย่าสับสนเด้อว่าซั่น
กูบ่ได้ซักมึงบอกว่าเฮ้อกูบ่เนียมตานี่
ศูนย์ปู่ศูนย์
ทุนบ่ ทุน ทุนบ่
ศูนย์โอ้
บ่ทุน
เอาแต่เลขศูนย์เด้ออย่าศูนย์ขึ้นเด้อ
เอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่
เด้อ
ได้ไหมเหรอ
นั่งไหม
<laughs> เบิด
เบิดของกู
<laughs>
มึงก็ชวนนี่ ว่าด้านว่ากูใช้ชามโจบัดชะมุดกันมีแต่ใช้ของกูเบิด
เอานี่ล่ะเอากระดาษละซ่อน
เออ
งวดนี้ล่ะปู่จะซื้อให้ใหม่
อืม
น้ำจันคือหวานแฉบจ้ะวะ
ธรรมดาคนงามอยู่ได้ปู่
บ่
แม่น เถียงงามเด้เถียงงาม
แม่นบ่ล่ะเขียนแล้วเอาว่า
1 9
ห้าบ่
1 9 5
หก
<coughs> 6บ่
หกแต่มันชุนบ่ เอาวางหันนี่หกบ่แม่นบ่อีนาง
สิเขียน6แล้วปู่
บ่
มันหนักวัตถุ
ปู่
มันดาบ่ทุน
<coughs>
ถ้าทุนก็มีทุนเดียวหัน
ศูนย์หยังล่ะ
เก้าทุน
เขียน 90เขียนใส่แล้วปู่
เขียนได้อีนางหน่อย
เขียนไหม
ตรงกลางเหรอ
นั่น
ตรงข้างดัง
ข้างล่าง
เก้า ทุน ตัวเดียวก็กินบ่เบิดแล้วเด้อล่ะน้อย เอายังบ่
เอาสามโตแล้วปู่
เอาสามตัวบ่
เอาตัวเดียวจั่งใดปู่มันก็บ่ได้ค่าหมอลำอีกนั่นแหล้ว
เอาเพิ่นว่าสองตัวก็เอาดอกว่าซั่น
โอ
จัง้
เอาคือกันแต่ว่าสิเอาสามโตพร้อม
มันบ่ได้ค่าหมอลำเดะ สามตัวอีกตั่ว
เอาสามตัวเนาะ เอาเปิดได้ไหมล่ะอันนี้ก็ดี มันเป็นจังได๋ล่ะนี่เออ
เอาเทิงๆตารางบ่
มีหนึ่งมีหนึ่งมีเก้ามีห้าหนึ่งเก้าบ่
ไปโลดเขียนไปเลย
มันจะเปลี่ยนจะแปลงบ่ อันนี้ไม่ค้ำ แต่ห้ามาหลายตัว มีแต่ห้าแต่ห้าแต่ห้า เนาะนางหน่อย แต่ห้าก็ห้าบ้านกูนี่ละวะมันคำเบิดนี่ เด้ออีนางหน่อย ตามมาเด้อ แต่ห้าบ้านกูนี่แหละ
ครับ เอามาเลขบ้านเพิ่น
กูก็จะเอามาตามอ้อมเยี่ยมบ้านกูนี่ละ
นะปู่
เฮ้ย
บ้านเลขที่บ้านปู่เนาะปู่
ฉันเดียวนี่
อืม
จือบ่กู เบียดเทียเดียว ถูกเบิดบ้านบ่ล่ะเนาะ
อือบ่ถืกแต่เสาหัวแล้วปู่
บ่เช้าหัวบ่ เอาอีนางน้อยเขียน มันจะมาอีกอยู่บ่อีเกียดนี่กูคือนั่งมองอยู่นี่
เบิ่งคักๆปู่ครับ
มึงคักๆก่อนนะหน่อยนะ
แม่นเบิ่งคักๆปู่
เอามาดูข้างล่างให้กูเนี่ยมันมีโตได้เนี่ย
มีห้า มีศูนย์
มีเก้าเก้ามีห้า
มีเก้า มีเก้า มีห้า
เก้านี่มันนำหน้าได้แล้ววันนี้ ตอนนั้นมันมีหยังมีตาทองตาทองตาทอง ขีดอีเก้าไว้ก่อน
ขีดเก้าลูก
ขีดเส้นใต้อีเก้า
ขีดเส้นใต้แบบนี้เออ
โอ้ย ถอมาเดี๋ยวปวดแขนปวดขา
บ่เท่าดอกปู่รออยู่
เขียนก็สิให้เขียนนี่ล่ะน้องหน่อย เราจะเอามานำกันดอกบ่หึ
ให้เขียนไหม เขียนไหม
มึงว่าจังๆชุนบ่หน่อย ชุนบ่
แม่นจ้ะปู่
เดี๋ยวอันนี้อีหยังก็
ห้า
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 ศูนย์
ศูนย์เก้า
เก้า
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 ห้า
ห้า
มันคือกันไหมมันจะเรียมกันเตรียมเดียวเด้อ กูให้ไว้ ตั้งแต่แรกเดียวใช่ไหม ไปจ้างหมอลำครั้งที่สองคือหยัง อีออมจำบ่ได้
จำบ่ได้ปู่บอกใหม่นะ ปึ๊ก
บ่เขียนไว้บ่นางหน่อย
จำบ่ได้ปู่ อิหยังก่อนที่ว่าให้ไปจ้างหมอลำเทื่อที่สองอะ
มันเขียนไว้อยู่ในเล่มใดนี่แหละ เปิดเบิ่งติ
ท่านี้สุกุลท่านี้ อันนี้ อันที่หนึ่ง อันนี้หนึ่ง ไม่มีหรอก อันนี้อันที่สอง อันนี้หกบ่
ครับปู่
อันนี้ยัง
สองค่ะ
ไม่คู่กัน
5090309แม่นบ่
สองกับหกคู่กัน มาละ
ยินบ่อย่าไป
อืม 390
ดำเก้า
3095090
ที่นี่เอายัง ดังได้นะ
ยังได้สามตัวตรง
ดังได้สามตัว ที่นางหน่อยคิดแล้วก็เจ็ดเก่า
นี่บ่จ้ะ
ขีดตรงกลาง
แนมตานี่เห็นไหมแนมตา
แล้วก็เขียน 79
แนมตา ใช่ไหมอีเจ็ดเก่าไปไหน มันดูง่ายดี มันดูง่าย แต่อันนี้มันเป็นอย่างนี้เลย ย้อน แต่มันมากับแต่อีห่านี่
หนึ่งกับห้า คำกัน หนึ่งห้า
มันก็ดูยากนะ
บ่ยากดอกปู่
กูแจ้งแล้วบ่
แม่น
เอาเดี๋ยวจักหน่อยก่อนนะ จังสิเด้อ ผู้สาวงามๆ ก็ไปอยู่จ้อหน่อย
ไปธุระปู่เลยมาบ่ทันได้
ฟังกูเด้อ ถ้าเขาบ่เอาอีศูนย์กูไปทิ้งนี่เป็นหนึ่งทันทีเด้อ มันจะคู่กันดองทองดังนี้เด้ เพราะมันจะคู่กันดังนี้ เดากะบ้านอยู่เด้ เทียบเทียบ
เสียบกับสามตัวตรงๆโลดปู่
ห้ามตรงหน่อย
ปู่ก็จับมาใส่เลยบ่ต้องให้เขาจับออกแล้วเนาะ
คุณงามว่าบ่ให้เขาจับออกเด้อปู่
ฮะ
บ่ให้เขาจับออก
ปู่ก็จับมาเรียงเลยบ่ต้องให้เขามาเรียงให้แล้วเนาะปู่ก็จับเรียงเองโลดแหล้ว
เลี้ยงเองโดดบ่หน่อย
แม่นปู่เรียงเองเลยเราเก่งอยู่แล้วแหม
แม่น
จะปูเลี้ยงเองกูจะเลี้ยง ตั้งที่แน่นอน
เรียงจั่งใดล่ะปู่
เขียนเลยเขียนไหมเลยจะให้เลี้ยง
เขียนใหม่ไว้
คิด เอา อีสาม น่ะของกูได้นี่หน่อย กูบ่เลี้ยงตามเขาได้หน่อย
ปู่เราเก่ง
คิดแล้วมาหน่อย
โอ้ มันเลอะใช่ไหม
ใช่
มันต้องมีใส่
มัน
อีทำอีทำ ทำคือมาได้แท้น้อ
เออเขียนเลยไม่สิยกเองหรอก
อีหก เก่งบ่
เก่งปู่
เอาบอกให้กูเลี้ยงตามกูนี่
มีสามโตมาเรียงใส่กันเลยบาดนี้
ก็เลี้ยงตามกู บาดนี่จะเลี้ยง แท้กันเนี่ย
ให้ได้กรี๊ดดังๆ
คิดดังๆ คิดดังๆต้องเป็น เด็ก ดูทุ่งแถวนู้นทุ่ง เก่าก็เก่าเบิดเด็กหน่อย แต่มันเด่นเก่าคือเก่าอยู่เลย
เรียนเก่าบ่ปู่
เด่นเก่า
เก่างามบ่ปู่
งามได้ คืออีสองนี่
อืม เก่างาม
จิต ก็คงจะกลับหัวนั่นดอก คิดอี หกไว้
เส้นใต้
มันจะกลับหัวเด้
มันสิกลับหัวบ่ปู่
โอ้ยกูก็ทำท่าหรอกไป
บ่เอากลับดอกปู่เอาตรงตรงคือจั่งเมื่อกี้
กู บ่
คุณงามมันบ่ให้กลับปู่
บ่กลับหัว
มาให้กลับเด้อบ่
แม่นมันให้แต่เอาให้ตรงๆมันว่ามันปึก
บ่กลับหัว
มันที่ปึกหนาหน่อย ปึกบ่ได้
สิบ่ถูกหั้นแหล้ว ซื้อบ่เป็นแหมต้องให้ตรงตรงก็ซื้อตรงตรงแหล้วเนาะ
ตรงตรง ตรงตรงก็จะเป็น 593 ตรงๆ
593
เขียนเลยนะ
593 เลยเนาะ
เขียนตรงกลางสามตัวเลย
ถืกสามตัว ฉลองฮอดเฮือน เฮ็ดเฮือนใหม่หัวบัดนี้
เอ้า บางหันมึงก็ว่าจังซั่น กูเห็นแต่ไปทุบของกูทิ้งซื่อๆ เอ้า กูจะให้เป็น 91 เด้อหน่อย
เขียนเลยนะ
ถ้าเขาเต้นหนึ่งกูออกค่อยเป็นทุนนะ เพราะว่ากูดูคักอะ
ครับ
เป็น
เขียนเลยนะ
ต้องให้เต้ดอกปู่
91
91 จ้ะ แล้วก็ 79 นะ เป็นหยังปู่ถึงให้เนาะ ตาสู้บ่แนมเนี่ย
ครับ
นี่เนาะ มันคำมีห้าใบเบิด เดี๋ยวมีอีหนึ่ง อีเก้า นี่ จริงๆนะปู่ดักเอาอันนี้มาคู่กันเด้ แต่มันจะมีโดดลงมานี่ คือตัวนี้นี่ เห็นบ่หน่อย ปู่จะเอามาตั้งทีเดียวเด้ แต่ว่าอันนี้มันมาค้ำไว้ เห็นบ่
ครับปู่
มันก็เลยเป็นแนวนี้
อ๋อ
เพราะว่าอีแปดมันบ่มี
ครับปู่
อันนั้นมันเป็นแปดยังหน่อย เด็กมันออกยังแปดนะ มันต้องตัดแปดทิ้ง แปดยังก่อนหน่อย 8 7 8 5 ทอง แปดยังก่อนหน่อย 8 6 ทอง
862
8 6 ทองต้องตัดทิ้ง ที่นี่ 9 6 ทองบ่ 9 7 ทองบ่ เก้า
แม่นปู่
ตัดทิ้งมาหลายเด้ เพราะมันมา นี่ จริงๆมันต้องเอาตั้งที่ แต่มันมาหลาย มันก็เลยจะเป็นอีธรรมมาแทน นี่ เราก็จะมาค้ำไว้เด้อ
ครับปู่
ค้ำไว้ อันนี้มันได้ แต่อันนี้ศูนย์มันก็ได้ เจ็ดมันก็ได้ ทองมันก็ได้ ตาทูบ่เนี่ยเว้ย กูทำไว้เบิดเลยนะนี่ กูขอพวกมึง พวกมึงมาดูดิ เห็นไหม ทุนมันก็มาได้ มันก็ได้ กูเลยแอบเอาดังที่ตันตัวหน่อย ตา
มาเบิดเลยเนาะปู่เนาะ
เห็นไหม ที่นี่ก็จะขออีกคือเก่าเด้ ว่านะ ใครจะเอามา ใช่นะ อีหยังได้ได้อยู่ อีนั่งหน่อย